บรรรริหางางงนนนในโเียสวัสดีค่ะน้องๆจำได้ไหมคะเมื่อชั้นป .1 นนที่น้องๆได้เรียนเรื่องบุคลากรในโรงเรียนว่ามีใครทำงานในโรงเรียนของเราบ้างในวันนี้เราจะมาดูคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบในงานต่างๆของโรงเรียนทั้งหมด นั่นก็คือผู้บริหารงานในโรงเรียนนั่นเองเรามาเรียนรู้กันค่ะว่าผู้บริหารในโรงเรียนที่เราพูดถึงมีใครกันบ้างไปติดตามกันเลยค่ะน้องๆครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวของผู้บริหารงานในโรงเรียนกันครับและเราก็โชคดีที่เรามีอาสาสมัครในการพาน้องๆไปเรียนรู้ครั้งนี้เอว่าแต่อาสาสมัครเรามาหรือยังนะ มาแล้วครับมาแล้วครับอาสาสมัครเรามาแล้วถ้าอย่างนั้นขอยกหน้าที่ให้อาสาสมัครตัวน้อยของเราเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พลอยได้รับหน้าที่ให้เป็นอาสาสมัครในการแนะนำบุคคลที่สำคัญในโรงเรียนของพลอยไปดูกันว่าท่านแต่ละท่านมีหน้าที่ใดบ้างตามมาเลยครับสวัสดีค่ะบุคคลแรกที่พลอยจะแนะนำในวันนี้ ได้แก่ผู้อํานวยการโรงเรียนค่ะผู้อานวยการโรงเรียนจะมีหน้าที่คอยดูแลทุกอย่างในโรงเรียนให้เกิดความเรียบร้อยค่ะบุคคลต่อไปคือรองผู้อานวยการในแต่ละโรงเรียนนั้นจะมีรองผู้อํานวยการมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับขนาดของโรงเรียนและจํานวนของนักเรียนซึ่งรองผู้อํานวยการจะทําหน้าที่เหมือนผู้ช่วยของผู้อํานวยการ จะคอยทำหน้าที่บริหารงานจัดการโดยแยกไปตามแผนกต่างๆค่ะเช่นแผนกนโยบายแผนงานแผนกกิจกรรมของนักเรียนเป็นต้นถัดจากนั้นก็จะเป็นคุณครูที่คอยดูแลประจำห้องเรียนต่างๆทั้งเรื่องเนื้อหาที่สอนและความเรียบร้อยของห้องเรียนค่ะต้องขอขอบคุณพลอยอาสาสมัครตัวน้อยของเราด้วยครับ ที่พาเราไปรู้จักกับผู้บริหารงานในโรงเรียนของพลอยอย่างที่พลอยได้กล่าวไว้นะครับโรงเรียนนั้นก็ถือเป็นชุมชนชุมชนหนึ่งซึ่งต้องมีผู้นำและทำหน้าที่บริหารเพื่อให้เกิดการพัฒนาและสงบสุขเรียบร้อยดังนั้นโรงเรียนจึงต้องมีผู้บริหารงานของโรงเรียนในระดับต่างๆซึ่งโดยทั่วไปแล้วลำดับแรกก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการบริหารงานและดูแลงานของโรงเรียนทั้งหมดตั้งแต่คอยดูแลครูนักเรียนพันโรงและบุคคลที่เกี่ยวข้องต่างๆให้ประพฤติปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนอย่างเคร่งครัดครับร่วมด้วยช่วยคิด เออผู้อํานวยการโรงเรียนของน้องๆชื่ออะไรบ้างนะน้องๆช่วยบอกหน่อยนะครับเรามีผู้อํานวยการโรงเรียนหรือครูใหญ่ที่เป็นผู้บริหารในระดับสูงสุดในโรงเรียนแต่ว่าท่านคนเดียวคงไม่สามารถทํางานให้สําเร็จได้เนื่องจากมีเด็กๆเ,เยอะแยะมากมายจึงทำให้ผู้อำนวยการต้องมีผู้ช่วยนั่นคือรองผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการนั้นแบ่งออกเป็นสองฝ่ายหลักๆได้แก่ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายปกครองที่มีหน้าที่ปกครองและดูแลความประพฤติของนักเรียนทุกคนในโรงเรียนครับเช่นดูแลการแต่งกายให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและก็ยังมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายวิชาการที่มีหน้าที่รับผิดชอบที่สำคัญคือการควบคุมดูแลการสอนของครูในโรงเรียนครับ สู่กันฟังน้องๆสงสัยหรือเปล่าครับว่าเด็กๆอย่างเราที่เป็นนักเรียนนั้นจะสามารถช่วยอะไรท่านผู้บริหารโรงเรียนได้บ้างใครมีความคิดเห็นที่น่าสนใจช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะครับเมื่อน้องๆรู้แล้วว่าผู้บริหารงานในโรงเรียนเป็นใครไปบ้างแล้วเด็กๆอย่างน้องๆก็มีหน้าที่เช่นกันนะครับ เพราะผู้อำนวยการในโรงเรียนจะมีหน้าที่กําหนดข้อตกลงออกกฎระเบียบและกติกาเพื่อให้นักเรียนทุกคนค่อยปฏิบัติตามดังต่อไปนี้ข้อ1นึ่งน้องๆทุกคนต้องรู้จักมีสัมมาคาระวะต่อครูอาจารย์และผู้ใหญ่ทุกคนเช่น การไหว้และการกล่าวสวัสดีเมื่อพบผู้ใหญ่หรือก้มโค้งตัวเมื่อเดินสวนกับครูอาจารย์และผู้ใหญ่ทุกคนข้อ2องน้องๆควรมาโรงเรียนแต่เช้าก่อนเวลาเคารพธงชาติและเมื่อได้ยินเสียงเพลงเรียกเคารพธงชาติให้ไปเข้าแถวและปฏิบัติตามกิจกรรมของโรงเรียนให้เรียบร้อยข้อ3 น้องๆทุกคนต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครูขยันตั้งใจเรียนและทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุดข้อ 4. ทุกโรงเรียนจะมีกฎระเบียบที่เหมือนกันคือต้องแต่งกายให้ถูกต้องเรียบร้อยตามกฎระเบียบของโรงเรียนเช่นนักเรียนชายไม่ควรเอาเสื้อออกนอกกางเกงหรือนักเรียนหญิงควรใส่กระโปรงความยาวที่โรงเรียนกำหนด ข้อ 5. นักเรียนทุกคนต้องเป็นคนมีน้ำใจต้องรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันเช่นพาเพื่อนไปห้องพยาบาลเมื่อเพื่อนไม่สบายหรือช่วยสอนการบ้านเพื่อนแทนการให้เพื่อนลอกข้อ 6. ทุกโรงเรียนจะมีทรัพย์สินของโรงเรียนนักเรียนทุกคนจึงมีหน้าที่ต้องช่วยกันดูแลทรัพย์สินของโรงเรียนเช่นเก็บอุปกรณ์กีฬาทุกครั้งหลังเลิกเล่น หรือไม่ขีดเขียนโต๊ะเรียนให้เป็นรอยพ่อเด,ด็นักเรียนทุกคนต้องรู้จักช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเช่นช่วยกันเก็บขยะช่วยกันรดน้ำต้นไม้เป็นต้นข้อ8พลังงานนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญมากในปัจจุบันภายในรั้วโรงเรียนน้องๆก็สามารถช่วยกันประหยัดพลังงานได้ด้วยการปิดไฟ ปิดพัดลมหรือปิดน้ำเมื่อไม่ได้ใช้9ข้อสุดท้ายที่น้องๆทุกคนควรทำคือนักเรียนทุกคนควรแสดงความเคารพและปฏิบัติตามคำสั่งหรือคำแนะนำต่างๆค่ะทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่น้องๆควรทำเพื่อช่วยเหลือผู้บริหารงานในโรงเรียนปฏิบัติตามคำสั่งหรือคำแนะนำของครูอาจารย์นะคะ น้องๆคะวันนี้เราได้ทำความรู้จักกับผู้ที่มีหน้าที่บริหารงานในโรงเรียน3ท่านด้วยกันนะคะท่านที่1คือผู้อำนวยการโรงเรียนที่มีหน้าที่บริหารงานและดูแลงานของโรงเรียนทั้งหมดท่านที่2รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายปกครองที่ปกครองและดูแลความประพฤติของนักเรียนในโรงเรียนและท่านที่3รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการที่มีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ ใช้เดียวตอนเพราะเราคู่กันจะคู่กันได้ไม่เอ่ยเรามาดูเฉลยกันนะครับน้องๆผู้ที่มีหน้าที่บริหารจัดการในโรงเรียนทั้งหมดได้แก่ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้ดูแลกิจกรรมการเรียนการสอนในโรงเรียน ได้แก่รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายวิชาการผู้ที่มีหน้าที่ดูแลการแต่งกายนักเรียนในโรงเรียนได้แก่รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายปกครองผู้มีความรับผิดชอบสูงสุดในโรงเรียนได้แก่ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้ที่มีหน้าที่คอยควบคุมความประพฤติของนักเรียนได้แก่รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายปกครองเป็นยังไงบ้างครับวันนี้น้องๆได้รู้กันทุกคนแล้วแหละครับว่าผู้บริหารในโรงเรียนนั้นมีตำแหน่งใดบ้างและแต่ละตำแหน่งมีหน้าที่ของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปน้องๆเองก็เช่นเดียวกันนะครับ ต้องรู้จักหน้าที่ของตนเองโดยการตั้งใจเรียนหนังสือประบพฤติตนตามกฎระเบียบของตนเองเพียงเท่านี้โรงเรียนของน้องๆก็จะน่าอยู่มากเลยเลยครับในครั้งต่อไปจะพาน้องๆไปรู้จักกับผู้บริหารงานในชุมชนวันนี้เวลาหมดลงแล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับเอาละค่ะเด็กๆ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆได้เรียนรู้และดูคลิปวิดีโอที่น่าสนใจเรื่องผู้มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนซึ่งวันนี้คุณครูก็จะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจของบุคคลในโรงเรียน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านการศึกษาภายในโรงเรียนซึ่งจะทำให้เด็กๆได้สามารถอธิบายบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจภายในโรงเรียนโดยเห็นความสำคัญและบทบาทของผู้มีอำนาจในการตัดสินใจของบุคคลในโรงเรียนด้วยซึ่งนั่นก็คือผู้บริหารโรงเรียนค่ะได้แก่ครูใหญ่หรือ ผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่งมีบทบาทหน้าที่ในการบริหารโรงเรียนให้ปเป็นให้เป็นไปตามนโยบายที่วางไว้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของโรงเรียนและเป็นผู้ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในโรงเรียนซึ่งสมาชิกทุกคนในโรงเรียนจะต้องให้ความเคารพด้วยนะคะ บุคลากรคือคนที่มีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบในโรงเรียนเช่นผู้ใหญ่ผู้อำนวยการแล้วก็ยังมีบุคลากรคือครูที่จะมีหน้าที่ให้นักเรียนได้เ,เรียนรู้ซึ่งคุณครูก็จะมีการให้ความรู้และก็อบรมสั่งสอนเด็กๆด,ด้วยซึ่งเด็กๆก,ก็จะเป็นผู้ที่มีระเบียบวิน,นัยและ ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะเพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขบุคลากรในโรงเรียนนั้นมีอีกมากมายเลยนะคะอย่างเช่นพานโรงแม่บ้านแม่ครัวและก็คนขับรถซึ่งเป็นบุคลากรทาง ของโรงเรียนเด็กๆก,ก็ต้องให้ความเคารพด้วยและก็ช่วยโรงเรียนในการที่จะดูแลและพัฒนาโรงเรียนของเราให้มีความสะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบซึ่งทุกคนจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ